เดินไปสวน ปู่ใจนำหน้าไปเลย ปู่ใจนำหน้าไปเลย โอ้ มีต้นมะนาว มะกรูด สวนจะรกนิดนึง เพราะช่วงนี้หน้าฝน ฝนตกทุกวันเลย โอ้โห <laughs> ตก เดินมาตกหล่ม อันนี้ก็คือต้นข้าว ข้าวของปู่ใจนะคะ ปู่ใจเขาทำนาข้าว โอ้ เดินไกล บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็น แดดร่มลมตก มีคนมาต้อนรับ กัดไหมเนี่ย ถุงเงิน อย่านะ อย่านะ บางที่ก็มีน้ำท่วมข้าว แต่ตรงนี้ไม่ท่วม รู้สึกจะได้ผลดีมาก นี่ก็เป็นที่อยู่ของน้องสาว ปู่ใจ ปู่ใจเขาก็เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวจะลงแขกนา <laughs> ปู่ใจ
ลูกหลาน
นี่ หลังจากเลิกเรียนก็มารวมกลุ่มกันนะ
นี่มาถ่ายตรงนี้หลังนา
ไอ้พอมันไม่ได้เล่นกับหนู
นี่หลังนานี่ กี่นาทีแล้วเนี่ย แล้วบ้านใครมาสวยจริง
โอ้ ชาวนาก็อย่างเงี้ยเนาะ มีความสุขไปอีกอย่าง
ทำสวนเหรอ
โอ้
เดินออกไปก็จังหวัดนั้นแล้ว เชียงรายแล้ว
ต้นไม้นี่ของใคร ของใคร
ของที่บ้านเนี่ย ขึ้นมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าแล้ว